สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดียามเช้าๆเด้อจ้ะวันนี้มาจับปลา เพิ่นสูบแล้วเนาะหลัง จับหลังจับปลาเหลือเขาเอิ้นหยังก็
ปลาเหลือเพิ่นจับแล้วเนาะ
แม่นค่ะนี่
อุ้ยตัวอย่างใหญ่เลย
ขอปลาคอใหญ่ อย่างหมาน
พี่น้อง อุ้ยใหญ่เลยนี่เสาเดือน
ลงมากับพอเลย
ตัวเป็นโลเลยนี่คำอยู่วะ
แต่ต้มสุดยอดเลย
ตัวเป็นโลเลยเด้เออนั่น อยู่เสย
อุ้ยได้เสย
อุ้ยตัวเป็นโลอีหลี
อุ้ยขี้ตุ้มต้ม
อู้หู
ต้มกระซัง
เอาต้มลึกต้มลึก อู้
นี่
อย่างใหญ่อ่ะ
ยังไงอะ
สุดยอดเลย
หมานแล้ว
เอาใส่ถุงใส่ถุง อู้นั่น
อันนี้นะอยู่
ใส่ถุงถุงโอ้โหอย่างใหญ่เลย เฮ้ยอย่าลงน้ำเลย
ต้มเล็กต้มเล็ก
ต้มเลิกแห้ง ต้มนี่เพียงอันนี้เลย
เจ้าแอวมาแล้ว
แอวมาเอา
สิหาเบิงริมริมเบิงเนาะเพิ่นก็สูบอีกข้องหนึงล่ะพุ่นจ้ะ
สูบอีกซาหนึ่งเลย
สิได้สิมานอีหยังแต่แล้วล่ะแต่ต้มนึงแล้วล่ะ
เดี๋ยวต้มนึ่งจอยพุ่นครับผมสูบน้ำบรรยากาศ ยามเช้าๆเลยครับผมแต่เช้าเลยพี่น้องมื้อนี้ นั่นแหละ นี่ปลาคอน้อย
ตัวนึงตัวนึง ปึ๊บ ได้ไงแล้วก็มาได้น้อยตุ่นแพ
โอ้ยต้มเลือกแห้งพูดปลาพูดลอยพูดใหญ่เลยพูดในน้ำพุ่นน่ะมันจะหลังพุ่นน่ะ
ลงได้อยู่เลยนะ
ต้มเลือกแห้งได้นาง
เออบ่เป็นหยังเห็นแต่เห็นตัวใหญ่นี่นะ
พูดดิพูดดิลอยเอาได้บ่ในน้ำพูด
ไหน ไปฟังพูดก่อนเอาคุณอาจจะตื้น
พูด พูดลอยน้ำ เอายากเนี่ยอยู่
มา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  นี่
เจ็บต้ม
เห็นยังวะ นี่ดิหัวปลาคอ ปับนี่ นั่นมาแล้ว ส่งมานี่
ยังหาบ่เรื่อยๆเนาะ
ยางหาไปเรื่อย
เพิ่นจับแล้วเพิ่นจับแต่คืนพุ่น เพราะว่า
เอาดีๆ เออนั่นลง <laughs> เออนั่น ปลาหน่อยๆ ปลาซิวปลา หน่อยเพิ่นเขามาจับปากคอ น้ำสิแห้งแล้วโอ้ย หาแมงสอนท่านไปเฮือนอยู่ บ่ายแล้วเที่ยงแล้ว อู้ฟูฟูฟู ถึงอู้ฟูสุดยอด โอ้ยปลาดุกงามแฮงลุยลายลุยลายอยู่ อู้นั่น หลุดอีกแล้วหลุดอีกแล้ว สายมันหลุด เฮ้ยนั่นนั่นนั่นออกมาแล้วโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เออ อุ่นอุ่นโอ้ <laughs> ตึกตากล้องคอย <laughs> เออ <laughs> ตัวใหญ่ตัวใหญ่ยำหาตัวใหญ่ แล่นออกหนึ่ง โอ้เขาเสียนเนาะ เฉพาะแต่เขาจับผู้เดียวได้ จงว่ามันขึ้นหัวเนี่ยเถอะ แม่ อู้หู <laughs> มันออกด้านกลับมาลบขึ้นแล้วบุ เจ้าคอหักพับ สองโตแล้ว เออ อืม อืม
เอาเป็นบอสตัวนี้
บ่เอาเพิ่นบ่เอา มาแม่ ของจับบ่อยู่เนาะจ้ะเนาะจ้ะนี่ เออสองโตใช้งามๆ อยู่ในเคอะอยู่ในเหอะหญ้านี่ เป็นยำเอา อุ้ยปลาดุก สวยงาม
คันว่ามีคนอยู่นี่ผมหือออกเบิดเลยนี่
อืม
เหงาบัวนี่บ่ยัง
เอ้ยปลาดุกที่เด็ดไปในห้อยหลิวไปไกลๆ
นี่เรามันบ่ตาย
เฮ้ย ยัง
ตายแล้วมันอาปากแล้ว
เอ๊ะ ว่าจะป่ามันบ่แม่นมันแม่นมันเลยเฮ้ย
เอองูอีกบ่
มันเป็นงูฟ้าเนาะหลาย
เอองูป่าเออ แต่การไปหมกก็ไปหมก
หลายอีหลี
วันเต็มเลย
นี่แต่ตัวเหงาเลยนี่น้ำตัวนึงเลย
เสีย ตัวน้อยนึง
เออมันไปอยู่บนตัวนี้ ดินยังสีตัวมันอยู่
โอ้
น้อยนี่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
นั่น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 
โคโลเลย
เอาลงไปตัว
ไปล้าง
ลงไปลงไป
สองโซ่คน ไปกินน้ำก่อน
ลงไป
เอาอุ้มอุ้มอุ้มม็อบ นั่น
เออ
นั่นเห็นบ่
โอ้เห็นอยู่
โอ้
โอ้ เอาลงน้ำไหมเอาลง
ฮะ
นี่
โลกว่า
นี่เรียบร้อย
เอาไปใส่แต่งูพญานี่เอง งูพญาดมอย่างเดียวนะ ว่าแล้วว่าเสียไปแหลกหยังแหลกเรา
โอ้มันคือฝังหมด
เออนั่นเออมันน้ำหามันหาบ่เห็น
โอ้ยมันอยู่ในเหลือบเลยมันอันนี้
นั่นนั่นนั่น ปลาดุกปลาดุก
หยังล่ะหนู
หอย อุ้ยปลาดุกปลาดุก
ลูกมันเป็นยังไง
อืม ปลาดุกนี่ก็ตัดหัวกันบ่
มันยังล้าง
ถ้ามันตายก็ตัด
เออ ปานบู ปานไปคลองหนึ่งหมด ปานไป
บ่แม่นรุ่นนี้ เอาบักโตใหญ่ๆนะบักโตโล
อืม
แปดนะอยู่มานั่นล่ะ ขึ้นไหนยังหอด
กระดูกหลุดนี่ คุณแขน
นั่นน่ะ ตัวใหญ่ผมไปใส่ล่ะ
นี่เด้ในหลุมนี่ข้างหน้าอีก เก่าหนึ่ง อีก ทางขวา ทางขวาในหลุมน่ะ มับอยู่หันละ นั่นทีละ
ตัวโลสิไม่เกินแล้ว
บ่อยเดือนตัวใหญ่
อืมตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เป็นไงอ่ะ
ว่าไง โลโลโล อุ้ยงามงามจะบรรลุเลย
ไปล้างแล้วรอบนี้
เปลี่ยนไปไว้หนึ่ง
อย่ามาโยน
เห็นว่าเดียวนั่น เป็นโคกตี เนี่ยปดุกปดุกปดุก เดิน
ยังวัดนี่เด้อเอากะละมังไปฝุ่นละ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่มันจะล้างกูรู้เลย นี่ประมาณโล8นะ อุ้ย ใหญ่ครับ เจอมืออาชีพเข้าไปอยู่
เนี่ย
<laughs> เยอะ
ลุกน้ำน้ำ
อุ้ยปลาดุกแลน
ยำจนมาดูขึ้นมาเลย
เอา
ประมาณโล8สาบางไงจะปลาสองคนสุดยอด เออโคโล เออเอาถมไปหันละ
อย่าลงโถผีไป พอดีเลย
อุ่นอุ่นอุ่น โอ้นำกระจายเลยโอ้
หายเลยยายน้อง
ดูดเลิกๆเด้อ
หายหายเห็นตัว ไปบอกว่ามันไป วะ
นี่ตัวนึง
เอา
นั่นโคโลเลยนะเห็นบ่
ดุแท้ รู้กับตัวนี้ดิ
ตัวนี้ใหญ่คักเลยนี่
เออ
ประมาณโล8อีกด้วยนี่
โอ้ย โอ้ยขอใจเย็นเลยบอกเลยเว้ย
เอาไปอยู่เลย
ขอใจเย็นเลยขอใจเย็นเลย
สุดยอด
สามตัวเลยโลแปดโลแปดได้ลุ้นเลย เยอะบอกเขาลูกค้า
นี่นี่นี่เห็นนั่น
เอาอีกเห็นเลย
นี่โคโลเลย อยู่ประมาณ7-8 ขีด
คุณยายดมอยากมาแล้วบัดนี้
อยากไป ก็จะอยากไปยังไปได้สามตัวเราอยู่นี่เฮ้ยเฮ้ยนี่ โอ้ยแนวมัน
โอ้คุณยายดมไปสามตัวแล้ว
นี่ที่จะกล้า น้ำมันสิได้หยังก็ต้องได้ตัวเดียว
เนาะอันนั้นได้ยัง
เรื่องลีลาการหาสุดยอด
อิหยังเลย
วับ พาลุดดากแล้ว ขี้ต้มดึงพาลุดดากวะ อ๋อมีอีกบ่แต่ยานี่
ไปชุดไปยังก็ยังใส่กางเกงขาสั้นเนาะนะ
ออกตัวเดียว
เหยียบอีหยังวะคือขูรูขูรูคือปลา หรือเหยียบขวด
นั่นอีหยังนุ่มๆนั่นฮะ
อีหยังโอ้ยแต่ปลาตัวใหญ่ขวดว่า
นั่นน่ะ
โอ้ยแม่นอีหลีบ่
แม่นอีหลีวะอู
เออปลาตรงใหญ่เลยโอ้
้
แม่นอีหลี
ใหญ่แห้งใหญ่แห้ง
เหยียบคูรูคูรู
นี่กูรู้เลย อุ้ยตัวนี้สองเลยเหรอมั้งนี่ นี่
โอ้อันนั้นมันเล่นเชื่องไว้
นี่อู้ใหญ่แห้งตัวนี้
เขาขอจับเขาขอจับ
นี
อู้ลักส่องเลยนี่
ว่าแต่คุณยายดมนี่
เขาจับอยู่เขาขอจับ
นี่เอา
โอน
โอ้จะพูดอีก
อู้สองเลยพุ่นพุ่นตัวหนึ่ง
บัว
เอาคูปั๊บทั้งพุ่น
เอออันนั้นมันเสื่อง
ปั๊บ
มันมีหยังกลมๆอยู่นั่น
เลยนะ
แมน
โอ้ยอย่าป้าพ่อมือๆเลย
กูบ่น่ามาดึงมึงเฮ้ย
เอา เลื่อนจัด
เข้าไปแล้วค่อยดึงก็ได้ดอก
ใหญ่แห้งแต่เอาอยู่บ่โทรศัพท์ดีดออกข้อมูลเต็มเอาให้อยู่
เป็นยังดม
โอ้ยใหญ่แห้งคัก
ตีวะโอ้มันกัน
โอ
บ่แม่นเสา
นี่ตี
้ 2 โลเลยนี่
ปาด
สุดยอดเลย
งูปลาละตีตัวละ
หมูปลา
โอ้ยกูอย่าปลาดุก
สุดยอดเลยนั่งใหญ่แห้งไหม2 โลเลยล่ะนี่
นี่
เอาไปไงดมย้อนไปเลย
เด้ตีกูละ
โอ้ใหญ่แห้ง
ใหญ่กว่าหมู
ใหญ่กว่าหมู
อย่าออกเด้ออย่าออกเด้อ
2 โล
มันมีแต่บอกแถวนี้อีก เบิ้งเปิดให้ คือมันเกี่ยว อู้ไปจอย
โดดออกแล้วท่าน
คือขันเกี่ยวแต่ว่า อาจจะบอก
เอาเลยเอาเลย
เนาะ
เดี๋ยวจะสั่ง
จะสั่ง
ผมว่าไปผุดผมยัน
อู้กิโลเลย
มีคนกิน
2 โล 7
อู้
เต็มหนาไปไง
อู้ใหญ่แห้งคัก
โอเคเลย
โอ้เกือบเขา
นั่นไปไงดมมันขึ้นมาแล้วประดุกเนี่ย
นี่ ปาด มีแต่ใส่ใหญ่ๆเลยจ้ะนี่
เบิ่ง มีแต่บิ๊กเลยเนาะ สุดยอดเลย
พี่โจเลย ไปล้างเอาไปล้างมันสิเน่า
ไปล้างไปล้าง
เป็นอะไรนี่
โอ้
ไปไงดม
ใหญ่แห้งวะ ออกหลายออกหลายอู้แมงซ้อนมาเด้อพี่น้องมาจับแมงซ้อนนำกันเบิ่งยายหาอยู่หากินเอา โอ้ ยำยำยำ ใส่เกือบบูดนี่มันจังบ่เจ็บตีน ยำออกง่าย พี่น้อง โอ้ย มีแต่ผู้เฒ่า <laughs> สุดยอดเลยคุณยาย เมื่อยกับไปอมหมากเนาะยายเนาะนั่นนั่นนั่น ยายนี่ยายดึกดึกดึกแล้วนี่จ้ะนี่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 เห็นแต่หัว เฮ้ยนี่นั่นนั่นเออ ไห เร็วเนาะ เพิ่นเด่นเด้เออ นี่ ไปละยายนี่ นี่จ้ะ ตะน้ำมาคุดเด้อค่ะคุดก่อนคุดแล้วก็สาดน้ำมาใส่ แล้วก็ ยำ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  ที่บ้านเฮา น้ำบ่หอดเท่าพี่เนาะยาย อันนั้นนั่นยายยายนี่นี่นี่ตัวหนึงนี่สองตัว ตัวหนึงนี่ตัวหนึง รุดอยู่นี่ นี่นี่นี่นั่นน่ะ นั่นนี่นี่เออ นี่ ได้หาสองคน เสียงแมงซ้อนห้องเต็มเลย หายยาย คือบอ คะหมานบอหาย โอ้ นี่ถอดหน่อยนึง มันอยู่บ่
มึงกูมึงกูมึงกลางมึง
โอ้มันห้อง เอาน้ำใส่ยายสาดน้ำขึ้น
งานมึงได้งานมึงก็ไกล
นี่ <laughs> กันจะนายภาษาสวยเรียกกันจะนาย นั่นน่ะ
สาช่วยเรียกกันเจนาย
จ้ะยายอ่ะ กันจะนาย
แต่เราไม่ทอด
สาระ สาระแมงซ่อน <laughs> สาอีสาน นี่ดินี่ดินี่ดิ นี่ดิดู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 นี่ นี่ นี่นี่
งามเลยฮะ
นั่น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 ยายนั่นนี่ ออกอยู่ออกอยู่ ขันถึงน้ำเนาะขันน้ำถึงเนาะนี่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 โอ้อ้วนอ้วน โอ้โหแมนแม่งตัวแตก
ว่ามั่งกับตู้พี่
หนามมันจะได้บ่ ได้แล้วทอดน้อยแกงใส่ขี้เหล็ก บ่น้ำใส่บ่มันลอยได้นี่มันบินได้นี่
เออ กูไปเลย งาม
นี่นี่สองตัวสองตัวสามตัวสามตัว นี่ตัวนึง นี่ตัวนึงอยู่เนี่ย
ได้แล้วดู
อันนี้ดิ นี่นี่นี่เออนี่อยู่นี่ตัวนึง
ได้แล้วดู
เห็นหรือบ่บ่มันมีสองตัวเลยมันขึ้น
ตัวเดียวเหรอ
นี่นี่นี่ดิ ว้าว่าสามตัว ยำแมงซ่อนใส่ยายก่อน จะไปกินน้ำอยู่เฮือนเด้อ <laughs> เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังนี่นี่นี่พูนพูนอีกพูนอีก โอ้นั่นดุดแล้วดุดแล้วนี่นี่ตรงนี้แม่นจ้ะเศร้าเศร้านั่นละนั่นละ เศร้าแห้ง นี่
ไหน
นี่เด้นี่เด้อนั่น ยังไงนี่ว่าแม่นบ่ นั่นนั่นเออ นั่นตรงนี้นี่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  ตีนมันนี่แม่น จบเลยนี่เด้อเออ เออ นี่นี่นี่ นี่ ยุ่มยำยุ่มยำอยู่นี่ นู่นนู่นนู่นนี่นี่ เออนี่นี่ตัวนึงตัวนึงยายจับ เออ ดูออกอยู่ออกอยู่ น้ำถึง เห็นมันแห้งนี่นี่นี่เห็นตัวหัว ไหน <laughs> นี่ ออกเอาหญ้าออก หญ้าออกก่อน จังสิได้กินของแสบ เฮาไต่ไฟเนี่ยบ่แสบซ้ำเฮามายำเอาเด้อจ้ะ เพิ่นมัน เฮาไต่ไฟมันสิหยาๆนี่จักหน่อยไต่เสียงไหม เอานี่แบบแสบ ทองขาว เป็นจังสิ แม่ไข่นี่มีแต่ตู้ใหญ่ๆเลยแต่นี่ ท้องขาวๆเลย ยายก็ได้ใส่แกงแล้วนี่แกงหนึ่งแล้วนี่ หัวหนึ่ง